สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ ทางช่องจินตนา Channel ค่ะ คือเก่าเหมือนเดิมค่ะ คุณผู้ชม คลิปนี้ค่ะ เป็นลาวพัฒนาของลุงส่ง จินตนาจะลงลาวพัฒนาของลุงส่ง เป็นลาวพัฒนาวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนค่ะ ลุงส่งให้มาแล้วค่ะ คุณผู้ชม ซึ่งผ่านมาค่ะ ตัววิ่งบ่หลุดค่ะ คุณผู้ชม แต่ช่วงหลังมีหลุดมีเข่าค่ะ ช่วงนี้เบาๆค่ะ คุณผู้ชม ถึงหลุดก็มีเข้าได้นะคะ มันกะบ่แน่บ่นอนเนาะค่ะ เคยปังก็ต้องปังค่ะ คุณผู้ชม เคยหลุดก็ต้องหลุด มีหลุดบ้างเนาะค่ะ นัก อ่า นักปราชญ์ยังรู้จักหลงเนาะค่ะ เพิ่นก็ยังบอกอยู่ค่ะ คุณผู้ชมนะคะ เอ่อ แม่นบัณฑิตก็ยังพลาดเนาะค่ะเนาะ เป็นธรรมดา อันนี้เฮาแค่การคาดเดานะคะ คาดเดาแนวทาง เป็นแนวทางลาวพัฒนาแล้วก็รัฐบาลไทยของลุงส่งค่ะ แล้วก็ของลุงทรงเนี่ยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เคยซีตัวแตกนะคะ รัฐบาลไทยก็ปังทุกงวดนะคะ คุณผู้ชม มีงวดเมื่อกี้ค่ะ อ่า เข้าตัววิ่งนะคะ แล้วก็มีที่ลุงทรงไป อ่า กราบขอพร แล้วก็ไปทำบุญถวายผ้าไตรค่ะ อ่า เอ่อ อยู่ไอ้ หยังก็ละลืมชื่อค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมมันไปค่ะ ไป ไปไหว้ปู่ทวดเนาะค่ะเนาะ รูปเหมือนปู่ทวดค่ะ บัดที่นี้เพิ่นก็เลยได้แนวทางมาฝากคุณผู้ชมค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ อ่า เลขปิงปองแล้วก็เลขธูปที่จุดได้ค่ะ เลขธูปที่จุดได้ค่ะ อ่า สองสามศูนย์ค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็เลขปิงปองหนึ่งแปดนะคะ บางคนค่ะ คุณผู้ชม เพิ่นเบิ่งแล้วเนาะค่ะ เพิ่นว่าสถานที่เดียวกัน ได้มาห้าตัวเท่ากับบนและล่าง เพิ่นจับร่วมกันแล้วก็วิ่นกันเองค่ะ เพิ่นวิ่นกันมันก็เข้าทั้งบนทั้งล่างค่ะ คุณผู้ชม เข้าทั้งบนและล่างเลยเนาะ มันก็เข้าสามแปดพร้อมเนาะ โอ้ ค่ะคุณผู้ชมเบิ่งดีๆเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ ก็ปังอยู่เด้ล่ะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ เข้ากันได้อยู่ค่ะ สามแปดเข้าไปที่ล่างเลยค่ะ คุณผู้ชม งวดนี้เพิ่นได้มาคือกันค่ะ จินตนาเดี๋ยวต่อจากคลิปนี้เนาะค่ะ ตอนเช้าวันที่ยี่สิบห้าสายๆค่ะ เดี๋ยวจินตนาจะลงให้คุณผู้ชมได้เบิ่งค่ะ เพราะว่าวันที่ยี่สิบหกจินตนาต้องเดินทางไปขอนแก่นอีกค่ะ คุณผู้ชม วันที่ยี่สิบหกโชคดีที่เป็นวันอังคารนะคะ เพราะว่าวันอังคารบ่ได้ลงลาวพัฒนาเนาะค่ะ ก็บ่ ก็บ่เครียดปานใดค่ะ คุณผู้ชมเดินทางบางที่ อันไปฮอดสายๆเนาะค่ะ ไหนจะต้องรีบไปหาหมอไหนจะต้องเร่งลงไอ้ลงแนวทางค่ะจินตนาโอ้โหฟ้าวหัวซักหัวความ ก็เลย มีอันที่ว่าต้องเครียดนะคะถ้ามื้อใดเป็นจั่งซั้นจินตนาจะรวมคลิปเลยค่ะแต่ว่ามื้อนี้ก็จะรวมคือกันค่ะคุณผู้ชมเพราะว่า อ่าแนวทางไม่ค่อยเข้าถึงแยกคลิปไปคุณผู้ชมก็ดูน้อยค่ะ อ่าจินตนาก็เลยอยากลงร่วมคลิปไปเลยเนาะค่ะเนาะแต่ว่าของพ่อเซียนเพ็งเสร็จแล้วก็ของลุงส่งของลุงส่งเสร็จแล้วก็ อ่าของแนวทางผู้เพิ่นเขาเนาะค่ะหนุ่มภูพานจินตนาลงไปแล้วแล้วก็พ่อเซียนเพ็งลงไปแล้วแล้วก็ของลุงส่งแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นของอ่า เซียนหนองหานค่ะคุณผู้ชมลงของเซียนหนองหานเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวจินตนาจะลงของปูศูนย์เจ็ดค่ะ แล้วก็นอกนั้นจินตนาจะร่วมคลิปกันเลยเด้อค่ะคุณผู้ชมเพราะว่า จะได้เห็นแนวทางกันเทื่อเดียวโลดเนาะค่ะบ่ต้องเว้าดน เว้าแต่เอาแต่แนวทางเบิ่งเอาแนวทางไปโลดค่ะเพราะว่า เอ่อจะได้บ่ต้องเสียเวลาไปเบิ่งหลายคลิปเนาะค่ะ จินตนาขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะคุณผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งแนวทางค่ะทางช่องจินตนา Channel ค่ะ แนวทางมีรัฐบาลไทยและก็ลาวพัฒนาสองแนวทางค่ะ จินตนาก็ลงให้คุณผู้ชมได้เบิ่งเป็นประจำเนาะค่ะจันทร์พุธศุกร์ก็คือลาวพัฒนาค่ะแล้วก็คละกันไปค่ะคุณผู้ชมตามเวลาและโอกาสเนาะจินตนาบ่ได้ อ่าเมคแบบ เน้นๆแบบเอ่อระบุมาจริงจังว่ามื้อนั้นสิลงของคลิปนี้มื้อนี้สิลงของคลิปนั้นเนาะค่ะไปตามเวลาค่ะคุณผู้ชมมีเวลาก็ลงให้เลยเพราะว่าจินตนาต้องเฮ็ดงานเสริมสวยนำค่ะก็ถ้ามีลูกค้ามากอะคนหนึ่งค่ะเพิ่นตัดสระไดร์ เรียบร้อยเซตหนึ่งก็คือใช้เวลาอยู่ประมาณสองชั่วโมงค่ะ หนึ่งถึงสองชั่วโมงเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมจินตนาก็เลยเอาเวลาไปตรงนั้นเนาะค่ะหาเงินไปนำค่ะคุณผู้ชมเพราะว่า ค่าใช้จ่ายต่างๆเนาะค่ะเนาะก็ต้องเฮ็ดงานส่วนตัวไปนำถ้าบ่ซั้นเราก็บ่มีรายได้ค่ะ อ่า YouTube ยังบ่มีรายได้ค่ะคุณผู้ชม ก็ได้ลงแนวทางให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันเอาค่ะจินตนาขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะคุณผู้ชมที่มีน้ำจิตน้ำใจค่ะแบ่งปันน้ำใจมาโดยการกดไลค์กดแชร์ค่ะไปเบิ่งแนวทางของลุงส่งกันค่ะคุณผู้ชมบางวันนี้สิปังบ่ค่ะวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นลาวพัฒนาของวันจันทร์ค่ะ
ค่ะลาวพัฒนาวันนี้ค่ะคุณผู้ชมวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ลุงส่งค่ะคุณผู้ชม หลุดมาหลายงวดแล้วนะคะคุณผู้ชมหลุดตัววิ่งด้วยสลับกันนะคะคุณผู้ชมมีหลุดมีเข่าตัววิ่งค่ะแต่ว่า จับคู่ให้ไม่เข้ามา หกงวดแล้วค่ะคุณผู้ชม งวดนี้นะคะคุณผู้ชม จะพาคุณผู้ชมจะพาปังจะพาหมานบอกะมีมือนี่ละค่ะคุณผู้ชมรู้สึกเบิ่งแล้วเป็นหน้าหนาตาเป็นระเบียบจักหน่อยนึงเนาะค่ะคุณผู้ชม จินตนากวินพร้อมค่ะที่เขียนแนวทางเป๊ไปเป๊มากค่ะคุณผู้ชมทึ่งลบทึ่งเขียน เอาค่ะแนวทางลาวพัฒนาของลุงส่งวันจันทร์นี้นะคะลุงส่งให้วิ่งสี่กับหนึ่งบนล่างค่ะ สี่กับหนึ่งบนและล่างด้วยค่ะแล้วก็จับคู่ค่ะมีสี่ศูนย์ สี่สาม สี่แปดค่ะเน้นสี่สามแล้วก็สี่แปดค่ะคุณผู้ชม สี่สามเน้นกว่านะคะจินตนาเฮ็ดดอกจันใส่ให้ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ หนึ่งก็มีหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งห้าอ้าวหนึ่งหนึ่งไปชนกันค่ะคุณผู้ชมกับของปู่ เอ่อ ไม่ใช่ ของเซียนสกลคนหนองหานแล้วก็ของ พ่อเซียนเพ็งนะคะแล้วก็ของปูศูนย์เจ็ดค่ะคุณผู้ชมไปชนกันนะคะหนึ่งหนึ่งเอาหนึ่งหนึ่งชนกันสี่เซียนละค่ะคุณผู้ชม จริงๆของจินตนากับมีหนึ่งค่ะคุณผู้ชมบ่กล้าไปชนกันกับเพิ่นเอา อ่ามันสิตรงกัน <laughs> แยกทางกันละค่ะคุณผู้ชมแบบนี้ ขอให้มาค่ะคุณผู้ชมวันนี้มีหกคู่ด้วยกันค่ะมีสี่ศูนย์ หนึ่งหนึ่ง สี่สาม หนึ่งสอง สี่แปดแล้วก็หนึ่งห้าค่ะเน้นดอกจันก็คือสี่สาม หนึ่งหนึ่งแล้วก็หนึ่งห้าค่ะ อ่าแล้วก็ชุดสามตัวมีสี่หางด้วยกันสี่ชุดค่ะคุณผู้ชม สาม สี่ สาม สาม สี่ แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้าค่ะเอามือนี้ขอให้มาในปังเด้อค่ะลุงทรงตรงแตกสามตัวมือนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชมมีเข้าก็มีหลุดเป็นธรรมดาค่ะเพราะว่าเป็นเพียงแนวทาง ค่ะแนวทางวันนี้ขอให้คุณผู้ชม จงโชคดีทุกคนทุกท่านนะคะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ค่ะแล้วก็กดติดตามเพิ่มเติมค่ะขอให้หมานมือนี้ขอให้แตกเทือเด้อสาธุเด้อมือนี้เด้ออย่าให้ผิดหวังเด้อผู้ติดตามลุงทรงเนาะค่ะหลุดมาดนแล้วพักมาดนแล้วพ่อเศร้าเมื่อยแล้วเนาะค่ะเนาะมือนี้ขอให้หมานให้ปังทุกคนค่ะโชคดีทุกท่านมีความสุขทุกคนสวัสดีค่ะ